สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับ
พบกับรายการ
ครัววันหยุดค่ะ
มาเจอกันอีกแล้วนะคะครั้งนี้
ใช่ วันนี้เราสีสันมาก
เราจะบอกคุณผู้ชมว่า เราจะทำ
ผัดเปรี้ยวหวาน หมู สีสันสุดๆแบบว่าเป็นเมนูที่กินมาตั้งแต่เด็กไหม
ใช่ค่ะ
เนอะ
เออก็เลยนึกอยากจะทำไงคะ
อ๋อไม่ได้กินนานอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคุณน้องจะได้กินด้วยวิธีไหน
ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ
ใช่ส่วนผสมของเราก็คือนอกจากเปรี้ยวหวานหมูใช่ไหมก็ต้องมีหมูค่ะ
Yes หมู
แล้วก็อันนี้สิ่งที่ใส่ไปในผัดเปรี้ยวหวานก็มีสับปะรด
อืม
หอมใหญ่มะเขือเทศพริกหวานพริกยักษ์นะคะ
อ
ก็แตงกวาค่ะอันนี้เป็นกระเทียมสับ
ื ม
มีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยข้างหน้าเป็นน้ำเปล่านะคะซอสมะเขือเทศแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ
จ้า
แล้วเราก็จะมีน้ำมันนะคะที่ใส่ลงไปในกระทะเลย ติดไหมเนี่ยแก๊สติดค่ะ
ว้าย
อะไรคะไม่ไหม้ค่ะ น้ำมันร้อน ร้อนไปเถอะ ใส่กระเทียมค่ะ
ตามสเต็ปค่ะ
มันก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรอกนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
กลิ่นกระเทียมนี่
ออกแล้วเหรอคะ
ลมมันพัดมาทางนี้
โอเค
กลิ่น โอ้
กระเด็นด้วยกลิ่นด้วย
ใช่แล้ว
หอมแล้วเหลืองหน่อยๆใส่หมูค่ะ
ใส่หมูลงไป
โอ้โห นี่เป็นที่เลือกใช้เป็นสันคอหมูนะคะมันอาจจะดูมีมันแต่ว่ามันจะนิ่มๆถ้าใครไม่ชอบมันก็เปลี่ยนเป็นสันในก็ได้ค่ะ
อร่อย แต่ส่วนมากเราจะเห็นในนี้เห็นสามชั้นเนาะ
เหรอ
ใช่ปะ
ผัดเปรี้ยวหวานก็ใส่หมูเฉยๆนะ
แต่บางที่ก็ใส่
บางคนอาจจะใส่เดี๋ยวนี้จะเห็นส่วนใหญ่จะเป็นเปรี้ยวหวานปลาหรือไก่ที่เอาไปชุบแป้ง่ทอดก่อนใช่ไหม
ใช ใช่
อันนี้เราทำแบบเดิมค่ะ
เป็นเมนูง่ายๆที่ทำง่ายๆนะคะ
เพราะเราขี้เกียจชุบแป้งทอด
ใช่ ครัววันหยุด นี่
กระเด็น
อยากรู้จังเลยนะคะว่าเมนูนี้จะมีคอมเมนต์อะไรบ้าง เพราะเมนูก่อนๆก็จะมีคอมเมนต์ขาประจำของเราคือคุณพี่น้อยที่ไม่กินอะไรเลยเพราะเราเป็นห่วงคุณพี่น้อยนะคะ
ส่วนคุณลุงหล่อก็จะพาแฟนไปกินนั่นนี่นะคะตามคอลัมน์ผ่านมาแวะกินและตระเวนกินแต่ว่าอันนี้แนะนำให้ลุงหล่อทำให้แฟนทานนะคะไม่ว่าคนไหนรับรองเลยค่ะติดใจแน่ๆ
โอ้เริ่มสุกแล้วนะคะ
หมูเริ่มสุก
ใส่
ใส่นี่ก่อนเลยค่ะหอมใหญ่
หอมใหญ่ค่ะ
ค่ะ
คือค่ะ
เพราะว่าหอมใหญ่มันจะให้ความหวาน เวลามันสุกนะคะ มา ใส่มะเขือเทศกับพริกหวานค่ะ พริกหวานเนี่ยไม่เผ็ดเลย ให้สีเฉยๆสวยเลยเห็นไหม
เป็นเมนูแห่งสีสัน colorful
สุดๆอ่ะ
แล้วก็เปี่ยมด้วย วิตามิน
เกลือแร่
ใช่
โปรตีน ไขมัน
เพราะว่า ผักแต่ละสีให้วิตามินต่างกัน
เริ่มได้แล้วนะ ใส่เลยค่ะที่เหลือ
ค่ะ original สุดๆคือแตงกวาค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานต้องมีแตงกวา
พูดจริงนะ คุณพี่ไม่ชอบผัดเปรี้ยวหวานคือไม่ชอบกินอ่ะ
แต่ครั้งเนี้ย
ไม่รู้ว่า
คุณน้องมัดมือชกค่ะกว่าจะได้เมนูนี้ได้โอ้โหอ้อนแทบตาย
ไม่ชอบกินสับปะรดกับแตงกวาผัดอ่ะ
แต่คุณน้องชอบ
ตอนอนุบาลน่ะชอบได้กินผัดเปรี้ยวหวานน่ะไม่อร่อยอ่ะ
ฝังใจ
เดี๋ยวปรุงรสดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะคุณพี่
ไม่ชอบกินแต่ทำได้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลทราย
สัก นี้ดีกว่าประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ใช่2ช้อนโต๊ะค่ะ2ช้อนชาค่ะ2ช้อนโต๊ะมันจะหวานไป อันนี้ค่ะ
อันนี้จริงก็กะประมาณเอาละเนาะตามแบบ
น้ำมันหอยก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะ อันนี้ซีอิ๊วขาวค่ะ2ช้อนโต๊ะเหมือนกัน สีสวยเพิ่มขึ้นต้องใส่มะเขือซอสมะเขือเทศนะคะ
เพิ่มสีสวย
2ช้อนโต๊ะไปเลย
ความสวยงาม colorful perfect
อันนี้ใส่น้ำเปล่าสัก
น้ำเปล่า
นิดนึงนิดนึง แค่เป็นน้ำ
อืม
ผักค่ะวันนี้ผักค่ะ
นะคะ
จริงๆความอร่อยมันอยู่ที่ผักที่เราใส่
ใช่
กลิ่นโอ้โหกลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว
อื
เอาจริงถ้าจะให้อร่อยนะต้องใช้สับปะรดเปรี้ยว
ม อืม
ถ้าสับปะรดหวานมันจะเลี่ยน
อืม
แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ ตัดเอาตรงตูดๆอะค่ะตามร้านมันจะเปรี้ยว
อืม
สีสวยมากอะคุณพี่ประทับใจ
ใช่ เป็นเมนู colorful
ใช่อันเนี้ยถ้าผัดคือผัดผักให้แค่พอสุกก็พอค่ะถ้าเละเดี๋ยวมันจะไม่สวยไม่อร่อย
อืม
ก็จริงๆน้ำผักมันก็ออกเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะสีแบบ เจริญอาหาร
ต้องชิมไหม ไม่ต้องหรอกคุณพี่ว่าอร่อย
เออ
<laughs> อ่ะพอละ เดี๋ยวผักจะสุกไปมากกว่านี้อ่ะจานค่ะ ระวังร้อนนะคะคุณหมอ ไปเถอะ
อู้หูอู้หู
ใครมันทำอะไรน่ากิน
อู้หูอู้หู ถึงจะเป็นเมนูที่คุณพี่ไม่โปรดแต่รู้นะคะว่าคุณพี่โปรดสีสันของมัน
อ่ะพอก่อน พอก่อนพอก่อน
โอเค
แถมให้หนึ่งอันสวยๆ
อืม
หมุนด้านหน่อย เออ
ว้าว
น่ากินมากผัดเปรี้ยวหวานหมูของเรา
เสร็จแล้วค่ะผัดเปรี้ยวหวานหมูเมนู colorful ประจำครัว
ใช่ โอเค <laughs> น่ากินมาก
มากค่ะ อย่าลืมติดตามคอมเมนต์ได้นะคะและอาทิตย์หน้าเป็นอะไรก็สามารถติดตามได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ